ทำไมถึงต้องเป็นทางม้าลาย คือเพื่อนๆในกลุ่มเห็นว่าทางม้าลายเนี่ยมันของเก่าตรงแยกอักษร มันจางชำรุดเสียหาย ทุกคนเลยรู้สึกอยากว่าอยากจะซ่อมแซมมัน เพื่อให้มันปลอดภัยต่อคนใช้ถนนในมอ คนที่จะเดินข้ามถนน นักศึกษาบุคลากรครับผม ก็หลังจากเราได้หัวข้อโครงการแล้ว เราแบ่งคนออกเป็น ห้า ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายธุรการ ฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายประเมินผล และฝ่ายออกแบบ โดยเราได้มอบหมายให้ฝ่ายออกแบบออกแบบทางม้าลาย มอบหมายให้ฝ่ายธุรการทำเอกสารอนุมัติโครงการ มอบหมายให้ฝ่ายจัดซื้อ วางแผนและจัดซื้ออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำทางม้าลาย ก็ในส่วนของการออกแบบ เราอยากจะออกแบบให้มันออกมาเหมือนกับเปียโน โดยที่เราจะเปลี่ยนตรงลิ่มนิ้วสีดำของเปียโนเป็นสีรุ้ง ส่วนทำไมต้องสีรุ้ง อืม เพราะว่าปัจจุบันนี้สังคมโลกให้การยอมรับเกี่ยวกับกลุ่มเพศทางเลือก เราจึงอยากจะแสดงออกอีกทางหนึ่งว่าเราก็สนับสนุนเรื่องนี้เหมือนกัน ในส่วนของเอกสารฝ่ายธุรการได้ทำเอกสารขออนุมัติโครงการ และไปส่งที่ศูนย์ศึกษาทั่วไป เพื่อให้ทางนั้นอนุมัติโครงการ และให้เราดำเนินโครงการต่อไป ในส่วนของการจัดซื้อเราได้จัดซื้อสีโดยมีสีรองพื้น สีขาว สีดำ และสีรุ้งเจ็ดสี และก็มีอุปกรณ์ได้แก่ แปรงลูกกลิ้ง แปรง ถาดรองสี เทปสำหรับการกั้นขอบ โดยทุกขั้นตอนเราได้ปรึกษากับอาจารย์ ซึ่งเราได้อาจารย์ช่วยไว้มาก ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วย เมื่อเราได้วางแผนและเตรียมการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาที่เราจะทาสี
Through the moonlight.
ปัญหาที่ได้พบก็ มีปัญหาเรื่องการวางแผน เพราะว่าการดำเนินการในช่วงวางแผนบางอย่าง ไม่เสร็จสิ้นตามกำหนดการที่วางไว้นะตั้งแต่แรก แต่ก็เสร็จสิ้นตามกำหนดเวลาที่ถือว่ารับได้ แล้วก็ในช่วงทาสีเรา ฝั่งแรกเนี่ยเราก็ทาสีตามกำหนดการที่เราวางไว้ แต่ทีนี้พอวันต่อมาเนี่ยเกิดปัญหามันลอก เพราะว่าเราศึกษาชนิดสีมาไม่ดีพอ เกิดแล้วก็บวกกับปัญหาเรื่องฝนตกหนัก รถวิ่งผ่านเยอะ จึงทำให้เกิดการลอก ทีนี้ในอีกฝั่งหนึ่งเราเลยเปลี่ยนชนิดสี เราได้ให้คนไปจัดซื้อสีอีกชนิดหนึ่งมา ทีนี้เราก็พบเจอปัญหาอีกก็คือ มีสีแบบไม่ครบตามแบบ แบบของเรามีสีรุ้ง แต่ทีเนี้ยไอ้ตรงสีรุ้งมันไม่ครบ มันมีแค่สีแดงและสีเหลือง เราเลยจำเป็นต้องเปลี่ยนแบบใช้แค่สีแดงและสีเหลืองในการทำลิ่มสีรุ้ง แล้วทีนี้ ด้วยด้วยปัญหาสภาพอากาศทำให้การทาสีของเราไม่เสร็จตามกำหนดการที่วางไว้ในครั้งแรก ทำให้ต้องมีการเลื่อนกำหนดการ และทำเอกสารในการขออนุมัติทำทางทางม้าลายใหม่ ซึ่งเราก็เครียดกันพอสมควรนะ แล้วก็เหนื่อย เหนื่อยกัน เหนื่อยกันเรื่องเอกสาร แล้วก็เรื่องจัดซื้อสีใหม่ ก็หลังจากโครงการเสร็จสิ้นก็ แอบเสียดายนะ ที่ฝั่งแรกมันชำรุดเพราะว่าการเลือกใช้สีผิดผิดประเภท แต่ก็อย่างน้อยก็ยังงานมันก็เสร็จก็ภูมิใจ แล้วก็รู้สึก แปลกใหม่ดีที่เราทุกคนไม่เคยแบบ ไม่เคยมาทาสีถนนกันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออระหว่างทางมันก็สนุกดีนะคุยกันเฮฮาสนุกสนาน อืมก็ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ อ่าก็ครับ ก็สิ่งที่เราได้รับจากการทำโครงการก็เราได้ทางม้าลายที่ช่วยให้เพิ่มความปลอดภัยกับ ผู้ใช้ท้องถนนในมหาวิทยาลัยศิลปากร แล้วก็ในส่วนอื่นๆ เราแบบได้ประสบการณ์ในการทำงานกับคนกลุ่มใหญ่ อ่าได้เพื่อนใหม่ๆ ได้สนิทกับคนแปลกหน้าใหม่ๆนะ ก็มันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ เป็นประสบการณ์ที่เราจะจำกันไปอีกนาน